สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋านี่ป่ากระเทียมนะคะ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะกระเทียม มีแต่ใบไม้นะคะ พี่น้องจ๋า ป่ากระเทียมไม่มีแล้วค่ะ แห้งมาแล้ว <laughs> ต้องรอปีหน้าแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ป่ากระเทียมค่ะ อยู่ในป่านะคะ ตอนนี้มาให้อาหารแมวแล้วก็เลย มาเดินดูในป่าหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูค่ะนี่ ป่าสวยงามมากค่ะร่มรื่นมากค่ะพี่น้องจ๋า ไปค่ะ เนี่ย เดินออกข้างนอกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า Skal vi gå? Ja. นี่ค่ะ นี่ค่ะป่า
Jeg fortæller det, når du sådan går med den.
Ja, fordi jeg sagde, fordi det var der ramsløg før, ikke? Men nu har vi ikke mere ramsløg, altså kun blade tilbage.
Nå, ja. Det er meget tydeligt se, hvor de har ligget. Nej, ikke her var de ikke, men.
Ja, ja.
Ej, var det også mørkt herinde nu, var.
Ja.
De helt lukket.
Jo, det er det. นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเมื่อก่อนมันมีแต่ กระเทียมนะคะ ตรงนี้นี่ ตอนนี้เหลือแต่ใบ <laughs> ใบไม้ค่ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็ต้องรอปีหน้าแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกจากป่าแล้วค่ะ จาก ที่เอาอาหารมาให้แมวนะคะ พี่น้องจ๋า มากับเพื่อนค่ะวันนี้ นี่ค่ะ เป็นป่าทึบมากค่ะตอนนี้ ต้นไม้ มีแต่ต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะนี่ เพื่อนเดินไปแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเรากำลังออก จากป่าแล้วค่ะนี่ อยู่ในป่านี่ร่มรื่นมากเลยค่ะพี่น้องจ๋าเย็นสบาย นี่ค่ะ ไปค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เราจะไปทะเลกันค่ะ นี่ค่ะ ป่าร่มรื่นมากค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ ยายอีทยังไม่ได้เข้าป่ากระเทียมนะตอนนี้เดี๋ยวไอ้ป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวจะไปดูป่าเห็ดว่าเห็ดเริ่มขึ้นหรือยังนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เป็นป่ากระเทียมค่ะตรงนี้ สัญลักษณ์ของเขาค่ะพี่น้องจ๋า เก่าแก่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋าป่าตรงนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆก็จะหามาฝากกันนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ